อยากให้โลกนี้
ตู้เบส เอส พี เอ็ม ครับ ใบละสองดอก น่าจะเป็นหน้าเปิดครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไรครับผม เสียงกลางก็ เอส พี เอ็ม ครับ ของ สิบสอง ดอก ไม่ใช่ครับ สิบสอง ตู้ นี่ ระบบเสียงของ ทีมงานศรสุพรรณโชว์ครับ วันนี้แสดงอยู่ที่วัดมณีวงศ์ครับ ขุมพลังที่ใช้นะครับ นี่ เป็นโฮนิกครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น เอส พี เอ็ม เหมือนกัน ชัชวานกรุ๊ป บรรยากาศ ด้านหน้าเวทีครับ ชาวบ้านก็ มากัน เยอะเลยครับ เต็มลานวัด พบกับนักร้องสาวเสียงดีครับ ลำไยไหทองคำครับผม นี่ เวทียิ่งใหญ่อลังการมากครับ เวทีใหญ่ เดี๋ยวช่วง ลำไยก็จะมาถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวก็พาชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เปิดเสียงเต็มที่ครับ เหมือนเปิดแค่คอคลอเบาๆไปครับ อันนี้ถ้าใครทราบว่าเป็น สูตรรุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์แจ้งมาได้ครับผม เสียงกลางด้วยครับ ทีมงานศรสุพรรณโชว์ครับ